ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกกันอีกแล้วนภัส Fishing Sure กับช่วงรีวิวหน้าบ้าน ง่ายๆ สไตล์นภัสเดี๋ยวนี้เราจะมาดูรอก spinning กันบ้าง เดี๋ยวนี้จะมาดูรอก spinning ตีเหยื่อเบา ตัว top top ของ KastKing เลย ตัวนี้ อ่า เป็นรุ่น Cattail เป็นรอก spinning ตีเหยื่อเบาของ KastKing ที่ว่าเป็นรุ่นที่ top top หน่อย ตัวบนบนซึ่งตัวเนี้ยน้ำหนักเบามาก และอย่างหนึ่งตัวนี้วัสดุภายในที่เขาให้มาพวกเฟืองขับชุดภายในเนี่ยก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะจากวัสดุคุณภาพสูง มาเดี๋ยวมาดูกล่องรอบๆกล่องกันก่อน KastKing Cattail Spinning ตัวนี้สเปคข้างกล่องเดี๋ยวไปดูสเปคข้างกล่องกัน นี่ตัวนี้ตัวนี้มีเบอร์เดียวนะครับ คือเบอร์พัน เป็นรอก stream ตีเหยื่อเบา ตัวมันก็ไม่โตหรอกครับ ตัวมันก็ประมาณเบอร์พันนี่แหละ เบอร์หนึ่งพัน รอบหกจุดสองต่อหนึ่ง สิบ ball bearing สิบ ball bearing แล้วก็น้ำหนักเบรกสิบปอนด์จุสาย mono ได้สี่ปอนด์แปดสิบหลาหกปอนด์หกสิบห้าหลาแปดปอนด์ห้าสิบหลา นี่ส่วนนี้พวกสายถักหกปอนด์ได้สองร้อยยี่สิบแปดปอนด์ได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าสิบปอนด์ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าสายเล็กเล็กๆมากเลย น้ำหนัก นี่น้ำหนักอยู่ตรงนี้ สี่จุดหก ออนซ์ สี่จุดหก ออนซ์มันน่าจะประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบกว่าผมว่านะ หรือไม่ก็ร้อยสามสิบเป็นรอก spinning ที่เบามากเลยนะ เขาบอกว่าเบามาก เนี่ยหกจุดสองต่อหนึ่ง smooth carbon ตัวนี้ frame เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ คือเขาต้องการทำให้รอกเขามีน้ำหนักเบา เขาจึงทำเป็น frame คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งทั้งหมดเลย แต่ว่าเป็นคาร์บอนแบบเสริมแรงแบบว่าเป็นแบบทอให้มันแข็งแรงขึ้น ส่วนเนี่ย แขนเนี่ยเขาเป็น ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมหกศูนย์หกหนึ่ง handle ก็คือตัวแขนเนี่ยเป็นเนี่ยพวกนี้เป็นอลูมิเนียมที่มีราคาสูง เป็นเกรดอากาศยานทั้งหมดเลย สิบ ball bearing สิบบวกหนึ่ง ball bearing เห็นว่า สี่จุดหก ออนอันนี้รู้แล้ว อันนี้ ระบบ Spool เป็น spool ตีเหยื่อเบาที่มีความตื้นอลูมิเนียมตรงนี้ผม เดี๋ยวต้องไปดูของกันไปเดี๋ยวไปดูรอกกันดีกว่า บางทีภาษาอังกฤษก็ งูปลาอย่างเงี้ยครับตอนเรียนไม่สนใจเด็กหลังห้อง เก่งแต่อย่างอื่นมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่ โหตัวเล็กมาก เล็กจริงๆกล่องไม่ดูอะดูของเลยดีกว่าเก็บไป เดี๋ยวมาดูกันครับ มาเดี๋ยวมาดูแขนก่อน แขนอลูมิเนียม ด้ามยาง มือจับเป็นยาง ตัวนี้มีลูกปืนแล้วนะครับ แล้วมีโลโก้ Cattail มันแปลมาจากภาษาอินโดแหละครับเหยี่ยวเหยี่ยวอินโดเหยี่ยวตัวเล็ก คล้ายๆ falcon นั่นแหละ เหยี่ยวตัวเล็ก ตัวนี้แขนเป็นเกลียวนะฮะ แขนเกลียว ถามว่าแขนที่ถอดได้ไหมก็ ถอดถอดได้ครับต้องเปิดตรงนี้ก็ตีปุ๊กยึดไว้ตรงนี้ เผื่อไปโมไปทำอะไรได้ เดี๋ยวเรามาดูนี่ มาดูรูปพรรณสันฐานกัน งานละเอียดมากเลยนะครับสมราคาตัว ตัวนี้กับ Eagle สองเนี่ยทรงเดียวกันครับเพียงแต่ว่า Cattail เนี่ยสเปคพวกโลหะภายในเขาจะสูงกว่า ตัวนี้ น็อต ตัวเรือนนี้เป็นเป็นหัว torque หมดเลยนะ ไม่ใช่หัวแฉกหัวอะไร ข้อพิเศษมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้แขนตึงมากเลยตัวนี้กวาน กวานนี่เด้งแบบบึ๋งๆเลยนะ ไม่มีหน่วงมีล้าเลยนะ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือจากข้อมูลนะฮะคือหนึ่งเลย เบรกเนี่ยสิบปอนด์ โอ้โหเบรกนี่ไม่ธรรมดานะและอีกอย่างหนึ่งเขามีนี่ด้วย มี ซีลกันน้ำ มีซีลกันน้ำที่ฝาปิดเบรก เดี๋ยวเรามาดูกัน คุยกับผมมาคุยง่ายๆครับ ภาษาคุยกันฟังกันเข้าใจง่าย เห็นไหมฮะ มีโอลิง เป็นซีลปิดกันน้ำเข้าเบรกเข้าช่องเบรกแล้วก็ทาด้วยจระบีกันน้ำไว้ โอ้โหคลิกเสียง ดังนะ สำหรับผมถือว่าดังเลยแหละรอกสปินนิ่งเนี่ย คลิกเสียงจากโรงงานเนี่ยถือว่าดังเลย ตัว spool ตัว spool มีเป็นบูชอยู่ข้างใน ลักษณะถ้วยคลิกเสียงแบบนี้ก็เหมือนรอก สมัยนิยมทั่วๆไป แล้วไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ระบบ ถ้วย รีดสายเนี่ยนะ ตัวนี้มันเป็นสิทธิบัตรของเขาด้วยนะที่เขาจดเอาไว้แต่แรกเลยที่เขาออกทรงนี้มา แต่รอก โอ อี เอ็ม จีนเขาก็เอาไปทำนะ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือน เหมือนเหมือนยางหรือเหมือนไม่ใช่ยางนี่มันเป็นเหมือนวัสดุคล้าย พลาสติก รัดอยู่ตรงกลางนี่แน่นนะ แน่นมาก คือเขาเอาไว้ผูกสายแล้วเหมือนกับว่าทำให้สายมัน จะไม่ลูดฟรีจาก spool อะ เนี่ยตัวเนี้ย เพราะตัวนี้เป็นรอกสำหรับตีเหยื่อเบา รอก finesse โครงสร้าง คลิกเสียง ภายใน ตัวเนี้ยสเปคภายในคือที่เขาระบุไว้ก็คือ หนึ่ง ทำไมมึงถึงมีราคาสูง เฟือง ตัว ตัวเนี้ยเป็นอลูมิเนียม อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องบอกว่าเสาดิ เสาโรเตอร์เสาประคองเนี่ยเป็นเสาคู่แบบ double bar มันทำให้มันมีความ smooth ในการหมุน มี balance ในการหมุนภายใน แล้วที่มันมีราคาแพงเพราะว่าด้วยตัวเฟืองโรเตอร์ เป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าส่วนเฟืองขับเป็นอลูมิเนียม สอง สองศูนย์หนึ่งสี่ มันเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานทั้งหมดเลยที่มีความแข็งแรงสูง ความคงทน เป็นรอก ตัวเล็กนะ เปอร์พันที่ตัวเล็ก สไตล์เนี่ยลื่นมากเลยเนี่ยหมุนแค่นี้ นี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะ เดิมๆเนียน smooth มาก ตัวนี้เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับ เปิดดูภายในกันแล้วก็ ล้างคราบโรงงานแล้วก็ลงจระบีใหม่ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ไปดูภายในพร้อมๆกัน ข้างในจะเป็นยังไง จริงๆแล้วรอกสปินนิ่งเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยได้เอามาทำเท่าไหร่เพราะว่า ส่วนมากจะเป็นรอก bait ซะส่วนมาก เพราะว่ารอกสปินนิ่งเนี่ยผมคือผมตัวผมเองผมไม่ค่อยได้ใช้ไง ผมก็เลยไม่ค่อยได้เอามาทำรีวิวเท่าไหร่ เพราะว่า ผมถนัดรอก bait มากกว่าเดี๋ยวค่อยๆเปิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็เปิดนี่ก่อน เอาปลั๊กเกตมันออกก่อน แม่แน่นจริงๆเลยของใหม่ เดี๋ยว ขออะไรเป็นแบนมาเปิดแป๊บหนึ่ง มาออกแล้ว นี่แหละครับมันสนิทมันกันคลิกเสียงดิ้น ตัวนี้เราก็ เอาคลิกเสียงออกมา ถอดวางไว้ มือหมุน ตัวนี้จะมีสลัก สลักล็อก จะมีสลักล็อกอยู่นะ สลักล็อกตัว สปูล สลักตัวนี้ค่อนข้างแน่น เดี๋ยวปลดลงมา ถามว่าแน่นไหมโอ้โหตัวนี้แน่นครับ ปกติมันจะไม่ค่อยแน่นนะสลักตัวเนี้ย มันจะหลวมๆ ตาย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  อืม ตายตายแน่นจริงตัวนี้ แน่นมาก ทำต้องระวังนะครับ หนึ่งระวัง รอกเสียหายด้วยสอง ระวังเกิดรอยด้วยต้องจับให้มั่น อือหือแน่นจริงๆตัวนี้กลับไม่ให้ถอดเลยมั้งเนี่ยคุณเอ้ย แม่แน่น ตัวนี้แน่นจริงครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาเครื่องมือถอดก่อนโอ้หยุดหลายรอบแล้วแต่ มา ออกแล้วโอ้โห ของใหม่นี่แม่แน่นปึก เยอะเลย แน่ออกแล้ว แม่มันแน่นจริงๆเลย นี่ นะนะครับ เห็นเพลาตัวนี้ไหม ปกติรอกทั่วไป มันจะเป็นสแตนเลสใช่ไหม แต่แค่เทลเนี่ย มันเป็นอลูมิเนียมนะเนี่ย เพลาตัวเนี้ย เป็นเพลาเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า คือ เขาต้องการลดน้ำหนักอย่างแรง เพราะว่า อย่างนี้แหละครับ ต้องทำใจนะครับรีวิวหน้าบ้านนี่ง่ายแต่นภัสจะเต็มไปด้วยสรรพเสียงรอบข้างที่เข้ามาในวิดีโอ <laughs> อย่าไปคิดอะไรมากเลยครับ คุยกันไปภาษาเพื่อนฝูง นั่งฟังผมเมาท์มอย ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ค่อยๆถอดมันออกมานะบางทีของบางอย่างนี่เราไม่ต้องรีบหรอกทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆพอเสร็จแล้วเราก็ถอดมันออกมาบูท นะฮะ แป๊บนะ อ่า ตัวนี้เบอร์ สิบสองใช่ไหม อ้าว เบอร์สิบสองไม่ได้ใส่ต้องเป็นเบอร์สิบสามที่ผมเอาเครื่องมือก่อน โอ้โห หยุดบ่อยเหลือเกิน นะครับ ออกแล้ว คลุกคลุกคลักคลักคลุกคลุกคลักคลัก <laughs> มันไม่ค่อยชินกับสปินไง บางทีก็เตรียมเครื่องมือไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เพราะว่าเครื่องมือบางทีผมก็ใช้เบสถ้าจนชินไง พอใช้สปอร์มาลื้อสปิน แต่จริงๆของผมก็ล้างรอก ผมก็ล้างทั้งเบสทั้งสปินนะครับ แต่บางทีที่ผมทำรีวิวผมจะทำแค่เบสซะส่วนใหญ่ รอกหยดน้ำซะส่วนใหญ่ มาเดี๋ยวมาดูข้างในการถอด แค่ชุดโรเตอร์ก่อน นี่ คือตอนที่ โอ้โห ตายแล้ว ผมลืมได้ไงเนี่ย ลืมชั่งน้ำหนัก มา โอ้ อย่างนี้แหละครับ มา เดี๋ยวของเนี่ยวางในนี้ ให้หมด จะได้ดูสิ เท่าไหร่ อ่ะ เปิด วางไว้ <laughs> ขอโทษ ลืม ลืม ลืมชั่งให้ดูว่าน้ำหนักตัวมันเท่าไหร่ อันนี้ของทั้งหมดเลยนะ ของทั้งหมดใส่ลงไป ใส่ลงไป อ่า นี่ตัวมัน ป๊าบลงไป นี่ นี่ เดี๋ยวเอาใหม่ ไง กิโล อ่า ที่หาย กิโล กิโลค้าง เอาใหม่ เอาใหม่ ตายแล้ว กิโล กิโลผม กิโลผมพังซะแล้ว ไป ร้อยสามสิบห้ากรัมแหละครับ <laughs> อายจัง อายจังกิโลพัง สงสัยแบตจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมดูแบต สงสัยแบตจะอ่อน ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผิดพลาดกันได้ ดูไปก็ฮาไปครับผมอะ ทำนู่นทำนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเราดูภายในกันต่อ มา เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน อื้อหือ แน่นมากจุกตรงนี้ สวย นี่นะฮะ แกนโรเตอร์อลูแบบนี้เหรอ เอาไป stream เอาไปอะไรก็ผมว่า work นะ แต่ถ้าเกิดเอาไปตกปลาช่อนนี่มันจะได้ไหมเนาะ แกนอลูมิเนียม อืม โอ้โห ดู pinion gear ดิ โอ้โห pinion gear น่ารักไหม โคตรตะมุตะมิเลยอะ เล็กมาก เล็กจริงๆ ต้องเปิดดูแหละครับ เพราะเดี๋ยวต้องตรงนี้ต้องล้าง แล้วก็คลีนข้างในใหม่ เวลาเลือกหัวไขควง ก็เลือก ให้มันตรงเบอร์นะครับ มันเวลาไขมันจะได้ไม่ไม่เยินไม่บาน ถ้ามันตรงเบอร์แล้วมันจะขบศพกันดีแล้วมันจะไม่มีรอย แต่ถ้าเกิดผิดเบอร์ ตื้นลึกไม่เท่ากัน มันก็จะเบินเบินเสียของ นี่ฝาครอบ ตัวนี้ที่เขาบอกมาเป็นรอกสปินนิ่งที่มันร้อยสามสิบห้ากรัมครับ เบามาก เพราะเฟรมเขาเป็นคาร์บอน คาร์บอนไฟเบอร์ นี่เปิดออกมา เปิดมาไหมเดี๋ยวเรามาดู เปลืองข้างในกัน ตัวนี้ที่บอกนะครับเป็น Torx นะครับ เป็นน็อต Torx ตัวมันเล็กมากอะดูดิผมจับตัวมันนี่จะโหอยู่ในวงนิ้วเนี่ย ไม่ได้อยู่ในอุ้งมือนะ วงนิ้ว น็อตเนี่ยโห ตัวแข็งแรงมาก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แข็งแรง แล้วตัวนี้ลูกปืนที่เขาให้มา ให้มาจากโรงงานเนี่ยเป็นลูกปืนแบบสแตนเลสสตีลแบบเคลือบกันน้ำทะเลสองชั้นเลยนะ ลูกปืนตัวรุ่นแพงๆเนี่ย ของเขาค่อนข้างจะให้มาดี เดี๋ยว ออกหน่อย ออกหน่อย มันน่าจะมีเขี้ยวศพตรงนี้ มันแน่นจริงๆครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออ ตัวนี้ผมเปิดครั้งแรกนะ เปิดครั้งแรกเดี๋ยวต้องหาที่สกิดดีๆ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เปิดตูดมันก่อนโหมันแน่นมาก ออกแล้ว ตัวนี้มันจะมีเขี้ยว มีเขี้ยวตรงนี้ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ เวลาดึงเราต้องหาเหลี่ยมแบบ ดึงมันถอยหลังหาที่มุมเกาะ แล้วก็ดึงมันถอยหลังมาอย่างเงี้ยตรงๆ ถึงจะออก ถ้า รอกอะไรที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ เราก็จะต้องดูไดอะแกรมก่อนว่ามันมีอะไรตรงไหน อย่าไปฝืนนะ อย่าไปฝืน เราต้องรู้จักรอกและต้องคำนวณว่ามันน่าความจะเป็นไปได้ มันน่าจะเป็นแบบไหน มา เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นี่แหละครับ คุยกับผม นั่งผม ฟังผมเมามอย ไม่มีอะไรมาก มา เรามาดูกันข้างในเป็นไงเนาะ โอ้โห เป็นไง สวยอ่ะ ข้างในถึงมันจะตัวเล็กนะคุณ คุณคุณมาดู นานาทั้งหลาย นี่ลูกปืน ลูกปืนมันสวยนะ เนี่ยลูกปืนสแตนเลสเกรดสูงของ KastKing เขาเนี่ย เนื้อผิวมันจะดูเรียบเนียน มีราคา เฟืองตัวนี้มาด้วยการรมดำ โอ้โห ตัวนี้รมดำมาด้วย ชุดนี้ชุดสปริงรองลูกปืน ยกออกไหม ดันลงมาก่อน ดันลงมา ดันลงมาสกิบเบาๆ ไม่ได้ จึ๊บจึ๊บ นี่ไง แขนที่ว่าเป็นบาร์ สองมุม เป็น double bar bar คู่ เพื่อทำให้ รอกมีความ smooth และเรียบเนียน ตัวเนี้ย เกรดอากาศยานทั้งคัน เอ้ย ทั้งทั้งตัว นี่ ถอยค่อยๆถอยมันออกมา ถอยแล้วค่อยๆยกมันออกมา ยกได้ไหม อ่า ลงก่อนยังไม่สุด ถอยลงให้สุด แล้วเวลาจะยกมาต้องดูติดอะไรไหม นะดึงให้สุด อ่า ต้องดึงลงให้สุด แล้วเราก็จะเปิดมันได้ อย่าไปฝืนเด็ดขาด นี่ มันอุ้ย อยู่ในนี้ไม่เป็นไร นี่ เฟือง เฟืองอลูมิเนียมสองศูนย์หนึ่งสี่ เกรดอากาศยาน ว้าว มา มาดูนี่กัน นี่ เช็ดจระพีออก เขา น้ำหนักที่เขาทำมาให้มันเบาเนี่ยเขาจึงต้องใช้โลหะที่มี มีความเบาและแข็งแรง มันเลยต้องมีราคาสูงหน่อยอย่างเช่นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าอลูมิเนียม สองศูนย์หนึ่งสี่พวกเนี้ยมันมีราคา ค่อนข้างจะแพง นี่ ตัวนี้ แกนโรเตอร์เป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เฟืองเป็นสองศูนย์หนึ่งสี่ ตอนนี้นะฮะในราคาที่ Lazada กับ Shopee มันอยู่ประมาณตัวเนี้ยค่าตัวมันอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย แต่บางที ลดก็ ลงได้อีกนะ แต่จังหวะแล้วอยู่ที่จังหวะมันลดถ้ามันลดมันก็จะลงอีก ชุดบาร์ ชุดนี้ก็ยกออกมา นี่ ชุดโรเตอร์ เป็นอลูมิเนียม แต่แข็งแรงนะพวกนี้ทั้งหมดนี่ นี่ ลูกปืน เดี๋ยวดูให้ตรงนี้มีลูกปืนไหม ใต้ ใต้ตัวเฟืองตัวนี้เฟืองเกลี่ย เดี๋ยวผมต้องล้างความสะอาดหมดแล้วก็ลงจระบีใหม่ ตัวนี้มีไหมเนาะ ขึ้นมาเซ ค่อยๆยกขึ้นมา อย่าฝืนนะจ๊ะ นี่ ขึ้นมาแล้ว มีลูกปืนหนึ่งตลับอยู่นี่ ลูกปืนแบบไม่มีฝา อาจจะระบีง่าย อ่ะไม่ออกใช่งั้นเดี๋ยวค่อยออก ตัวนี้มีบูทไหมไม่มี เดี๋ยวลูกปืนออกมาก่อน ชุบ นี่คือลูกปืน ตัวนี้ลูกปืนวันเวนะเขาเป็นแบบ แบบเดินแบบเดินทางเดียวนะไม่มีตัวสับ สับแบบหมุนซ้ายขวานะ พอเป็นลูกปืนแบบฟิกมาเลย เดินทางเดียว มีแหวนตรงนี้มีบูท อันนี้คือบูท แต่เนี้ยเหลือชุดนี้แล้ว ชุดวันเว เดี๋ยวถ้วยตัวนี้ออกก่อน ดึงชุดถ้วยรองลูกปืนตัวนี้ออก ก็มันจะแน่นนิดนึงนะครับ ค่อยๆดึง หาตัวเกาะดีๆ เครื่องมือก็มีดีๆก็สำคัญนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราก็ดึงไม่ออกเลย ล้วงเข้าไปดึงออกมา นี่ บูท เราก็จะเห็นลูกปืนวันเวยยกลูกปืนเวย์ออกมา นี่ลูกปืนวันเวย์แบบวันเวย์จริงๆ เดินทางเดียวไม่มีตัวสับ แล้วก็แหวนหนึ่งตัวรองใต้ลูกวันเวย์เวลาเราประกอบเข้าต้องเรียงให้ดีนะครับ ตัวนี้ เฟืองตัวนี้เป็นทองเหลืองแมงกานีส แข็งแรงทนทาน อ่ะ หมดแล้วมีแค่นี้ คลิปนี้ คลิปนี้ขอโทษทีคลุกคลุกคลักคลัก หน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยว เอาเป็นว่าแคทเทลตัวนี้ก็คือเป็นรอกที่ ตีเหยื่อเบา รอก stream ตกกระสูบ สปิว ปลาเก็ตตัวเล็กตัวน้อย ถ้าเกิดจะเอาไปตีปลาช่อนผมว่า อืม แต่มันให้เบรกมาตั้งสิบปอนด์นะ ผมว่ามันน่าจะตีได้นะ เพราะผู้ผลิตเขา ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการให้เราไปตกอะไรใหญ่โตมากก็คงลดเบรกมาน้อยๆแล้วเรานี่ให้เบรกมาตั้งสิบปอนด์ ครับมาถึงตอนท้ายคลิปแล้ว Cattail Spinning รอกตีเหยื่อเบา ที่น้ำหนักเบามาก หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม และหมุนเนียนนุ่ม smooth ภายในก็มีอย่างที่เห็นนี่ครับ เดี๋ยวผมก็ทำการล้างประกอบเซต ภายในในสไตล์ผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ฝาก กดติดตาม กดแจ้งเตือนเป็นขวัญเป็นกำลังใจ มีคำถามหรือติชมใดๆ ลงไว้ใน ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมาตอบปัญหาให้ ขอบพระคุณนานาทุกท่านครับ ที่นั่งฟังผมเมาส์มอยดูผมอีลุกขุกขักยันจบคลิป ขอบพระคุณมากครับ คราวหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวคอยติดตามกัน สวัสดีครับผม Fishing Sure รีวิวหน้าบ้านง่ายๆสไตล์นภัสขอบพระคุณครับ